สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ กะสบายดีหมู่เพื่อนทุกคน สบายดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าทางต่างประเทศ สาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง โดยบรรยากาศยามเช้าๆ เนาะ ตอนนี้ก็หมอกก็ยังตกอยู่พี่น้อง สังกะสีก็จนเปียกเบิดพู้นแหละเนาะ ส่ำอันฝนพู้นแหละพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิแดด หมอกฝนหรือว่าหมอกแดดอีหยังนี่แหละพี่น้อง กะข้าวที่สาวบิวเกี่ยวหั้นแหละพี่น้อง ที่ขนมามื้อน่ะก็ยังบ่ทันได้ปั่นเนาะพี่น้อง อยู่นาโคกพู้นแหละ เพราะว่าบ่มีรถปั่นหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นติดหลายงานหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดก็ปั่น ผู้ใดก็ปั่นหั้นแหละเนาะ ย้านฝนตกพี่น้องเอ้ย กะทางไปนาสาวบิวก็สิยากๆ แน่เนาะ ก็เลยสิบ่มีรถพี่น้อง ต้องถ่าอันใกล้ นาใกล้กันหั้นแหละพี่น้อง เพื่ออันสิให้เพิ่นมาปั่นให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปั่น สาวบิวก็เลยยังบ่ได้ปั่นหั้นแหละพี่น้อง ต้องรอรถหั้นแหละเนาะ เพราะว่าทางเข้านาสาวบิวมันก็ยากยากๆ แน่พี่น้อง คันสิเข้าไปทางมันสบายก็ต้องเวิ้งหั้นแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ย้านเพิ่นเสียเที่ยวหั้นแหละ มาบ่อนเดียวหั้นนะพี่น้อง ก็เลยถ่านาหลายคนหั้นแหละเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ปั่นพี่น้องเอ้ย ถ้าปั่นก็สาวบิวก็สิเอาไว้อยู่นาเนาะ ส่วนหนึ่ง ส่วนที่นาโคกหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าอีพ่อเพิ่นนอนอยู่เมือนาเนาะ ถ้านาลุ่มแล้วสิเอาเข้ามาบ้านพี่น้อง ฝนก็บ่ได้ตกหลายมื้อแหละพี่น้อง ตั้งแต่สาวบิวเกี่ยวข้าวพู้นแหละเนาะ ก็บ่ได้ตกเลยพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้สาวบิวก็สิพาพี่พาน้องไปนึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวล้างถ้วย เกือเป็ดเกือไก่เกือหมูสาวบิวหั้นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าชีวิตประจำวันสาวบิว สาวบิวก็บ่ได้ลงคลิปสองมื้อเนาะพี่น้อง สาวบิวติดเวียกเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อที่บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง ก็คิดฮอด FC หรือว่าคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้สาวบิวก็สิพาพี่พาน้องขึ้นไปดังไฟนึ่งข้าวเลยเนาะพี่น้อง ค้างวัดข้าวไว้เนาะ จั่งสิลงมาเกือเป็ดเกือไก่พี่น้องเอ้ย กะบ่ได้เห็นหน้ากันสองมื้อ กะคิดฮอดคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง กะอย่าลืม ก่อนสิไปอันนึ่งข้าวนึ่งน้ำนำสาวบิว กะอย่าลืมฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวแหน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหละพี่น้อง เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ กะกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง เพื่อสิให้ได้แสนซับเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวก็อยากได้โล่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 52,000 แล้วเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสาวบิวเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ สาวบิวก็บ่มีหยังนอกจากคำขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ให้กำลังใจ ที่คอยตักเตือนแนวใดบ่ดีแนวใดดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขึ้นไปนึ่งข้าวเลย ตอนนี้สบิวก็สิดังไฟเนาะพี่น้องดังไฟแล้วจังสิไปเสิร์ฟข้าวเนาะ สีมืดๆแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่า หลอดไฟในเรือนไฟขาดพี่น้อง ก็เลยสีมืดๆแหน่เนาะ ตอนนี้สบิวก็ดังไฟแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็สิไปเสิร์ฟข้าวเนาะบัดนี้ มาหน่อยมาอีกสบิวก็ได้ลูกแหละพี่น้องได้ลูกตัวเดียวเนาะตัวแม่หรือตัวเถิกแต่สบิวก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้อยู่พื้นตู้พุ่นแหละเนาะ เพิ่นเคยได้ลูกบ่หลายพี่น้องมาอีก น่าจะได้ประมาณ สูงสุด2หรือ3ตัวหรือว่าตัวเดียวพี่น้องแต่ เพิ่นได้งวดนี้ได้ตัวเดียวเนาะก็น่าสิตัวใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวอันหนึ่งข้าวแล้วสบิวจังสิลงไปเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะเดี๋ยวนี่ก็ ดังไฟแล้วแล้วพี่น้องก็สิไปเสิร์ฟข้าวบัดนี้ กินข้าวใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่มันก็อยากมุนๆแน่พี่น้องเพราะว่าข้าวสบิวนะมันแซนแดดพี่น้องเพราะว่า มันสุกเฮิงนะพี่น้องประมาณเป็นข้าวเป็นเดือน2เดือนเลยเนาะเพราะว่า บ่ได้เกี่ยวแหละพี่น้องอันย่านพ้นนั่นแหละเนาะก็เลยบ่ได้เกี่ยวก็เลยอัน ปะมันเป็นเดือน2เดือนผู้พี่น้องเอ้ยยังจะได้เกี่ยว มันก็เลยเป็นข้าวแซนแดดมันอยากหักมันก็อยากแข็งหน่อยนึง ได้กินข้าวใหม่เลยเนาะก็คือสิบ่ได้ซื้อแล้วแหละบัดนี้ ตะกี้ก็ซื้อกินพี่น้องเอ้ยซื้อกินประมาณ เหมือน4-5เทื่อผู้บ่จักเนาะเพื่อสิได้กินข้าวใหม่ก็บ่แม่นของง่ายๆเลยพี่น้อง มันอยากมีกากเพราะว่าข่อยอันสีข้าวคุกสีน้อยพี่น้อง มันก็อยากมีกากแหน่หน่อยหนึ่ง เชื่อ ไก่กะยังเหลือบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าสบิวจับขายนำแน่แล้วก็ เอาให้อัน ทีมงานเพิ่น กินแน่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาเกี่ยวข้าวหั้นแหละเนาะ หมูก็เหลือตัวเดียวหมูถึก เชื่อ หมุนแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยมันเป็นข้าวแซนแดดแห้งอะไรเนาะนี่ มันอยากแข็งพี่น้องเอ้ย ที่แรกปีกายนี่ก็แข็งแหละสบิวก็เลยเปลี่ยนข้าวปลูก บัดมาก็ยังแข็งคือเก่า ตอนนี้สบิวกาเสือขาวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิเอาไปข้าง แล้วก็สิลงไปเกลือไก่เนาะ นี่พี่น้อง หลังจากที่สบิวกับข้างวัดขาวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิเอาข้าวเปลือกมาเกลือไก่แล้วก็สิเกลือหมูเลยเนาะ ไก่ก็ไปกินเบิดเลยพี่น้องเพราะว่าสบิวอัน ขายประตูแต่เก่ามันก็บ่ได้ไปดอกเดี๋ยวนี้มันไปแล้ว แล้วก็กินน้ำแหน่ก็อยากเบิดแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวเนาะ มันแก่หมูมันหามันบ่อยากกินมันกินหากินน้อยเดียว เดี๋ยวสบีสิเข้าไปเอาหำอยู่ในเฮือนก่อนเนาะพี่น้อง หลังจากที่สบิวกับเขาไปเอาห้ามอยู่ในเฮือนไปแล้วพี่น้องเพอไว้อยู่นอกบ่แล้วเนาะยัดไก่กัน ซับแหละ ห้ามมันก็อยากแก่แน่พี่น้องเอ้ย ไปซื้อกระสอบ50 55พอได้พี่น้อง เหมือน60ที่ซื้อมื้อน่ะสบิวก็ลืมนี่แหละ เพิ่นว่าห้ามมันอึดเพิ่นว่า หมูก็บ่อยากกินปานใดพี่น้องเอ้ยมัน แก่ เดี๋ยวสิไปก้อยแล้วแล้วก็สิไปเกลือเนาะ มันปิดน้ำ เพิ่นรักพี่น้องเอ้ยคุ้นคือบ่คุ้นเนาะ คำเห็นข่อยนี่ตำไปตำๆกินไก่พี่น้องกินไก่นี่เก่งมันพี่น้องเอ้ยคำไก่เข้าไปนี่บ่ได้ยังบ่ได้มีตัวรอดออกมา ค่ะคาบิวอันให้เพิ่นอยู่ในนี่ก็ยังย่านได้ค่ะ ทำปล่อยไปกับผู้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ผู้ ไปนำหมู่แม่เนาะเพราะว่าหมู่แม่ก็ตายแล้วเหลือแต่หมู่เถิกบัดนี้ เพิ่นย่านค่ะ ถ้าเพิ่นไล่กินไก่นี่อุ้ยบ่ได้เว้า ไก่แม่บักใหญ่ก็ยังกินพี่น้อง ถ้าไก่เข้าไปคอกเพิ่นแหละบ่ได้มีตัวเรือออกมาดอก เพิ่นย่าน เพิ่นกินหัวอาหารพอสบีเอาหัวอาหารให้เพิ่น เพิ่นเลือกกินแต่หัวอาหารค่ะ จะจ่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลังจากที่สบิวก็เฮ็ดภารกิจเนาะยามมื้อเช้าหั้นแหละพี่น้องเกลือเป็ดเกลือไก่นึ่งข้าวเนาะ ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็แดดกำลังสิออกมาเนาะ ตอนนี้ไก่เพิ่นก็ยังกินอยู่พี่น้องเพราะว่าสบิวก็เกลือข้าวเปลือกหั้นแหละพี่น้องเพราะว่ามีข้าวให้เพิ่นกินเลยเนาะเพราะว่าสบิวก็ได้ปั่นได้20ปลายกระสอบแต่มื้อนะพู้นแหละพี่น้อง แต่ก็ถามว่ากุ้มบ่พี่น้องก็ น่าสิบ่กุ้มอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็ดไก่สบิวก็หลายเนาะ ขายก็ <coughs> บ่อยากขายอะไรพี่น้อง มันถูกเนาะเพิ่นให้ราคาก็บ่แพงหั้นแหละ บัดพอสบิวไปซื้อมาเลี้ยงนี่30ปลาย35เนาะพี่น้อง บัดพอเพิ่นมาให้ราคาแม่ค้าเนาะเพิ่นให้ประมาณโตหนึ่ง30,000กีบพี่น้องสบิวก็เลยเสียดายเนาะ เพิ่นให้ราคาถูกโพดพี่น้องเอ้ยแต่เป็ดไก่ก็สบิวก็เลยบ่ขายเนาะสบิวก็เลยเอาไว้พี่น้อง คิดอยากก็กินบ่อยากแล้วก็อย่าหั้นแหละพี่น้องก็สิเอาออกไปเมื่อหน้าแน่ก็ พังเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าอยู่นาก็สิปลูกผักปลูกหญ้าเนาะเพราะว่า สวนในหน้าเถียงหั้นแหละพี่น้องบ่อนที่สบิวปลูกต้นม่วงหั้นแหละเนาะก็สิตัดหญ้าแล้วก็สิให้บ่าวจำพรเพิ่นไถพี่น้อง เพราะว่าสบิวก็ได้สั่งสายยางเนาะสายยางมาแหละพี่น้องเพราะว่าสิเฮ็ดอันสายยางบ่อนหด ผักหั้นแหละก็สั่งมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในเฮือนนี่แหละเนาะ ก็ คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเป็ดไก่กับสบิวก็บ่อยากขายปานใดเนาะมันราคาถูกพี่น้องเพิ่นก็อิงใส่หันใส่นี่หั้นแหละเวลามาซื้อแม่ค้าเนาะบ่ทันหัวแม่ค้าหรอกพี่น้อง <laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อๆไปให้แหละก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อไปแหละท่านผู้ชม